สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามานะครับผม เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังกำลังใจให้การทำงานของผมต่อไปนะครับผมผมอันนี้ผมก็ถือว่าเป็นการทำงานของผมนะครับผมคือ ความรักความชอบนะครับผม อาจจะมีคนชอบ อาจจะมีคนอยากอยากดูอยากฟัง อยากเห็นในสิ่งที่ อยากที่เห็นที่ในสิ่งที่เราอยากเห็นนะครับ ก็เป็นมนุษย์นะครับผม ก็อยากรู้อยากเห็นกันทุกคนนะครับผม ผมก็จะเอาหนังสือเล่มเก่าๆมาให้ดูนะครับว่า วันนี้ผมจะให้ดูจุดไหนขององค์พ่อองค์ไหนนะครับผม เอาวันนี้ผมก็ไม่มีเหรียญที่จะมานำเสนอให้ดูครับ แต่เป็นเป็นการที่ให้ผมจะให้บูชานะครับผม ให้บูชาเหรียญนะครับผม ตามกำลังศรัทธานะครับ ตามที่ผมตั้งตั้งตั้งนี่ไว้นะครับ ราคาไว้นะครับ อ่าตอนนี้เรามาดูมาดูหนังสือพระก่อน เอาวันนี้ผมขอนำเสนอเหรียญหลวงพ่อสดดีกว่าเนาะหลวงพ่อสดพศสองห้าศูนย์หนึ่ง เพื่อนๆจำไปนะครับ เป็นแค่วิทยาทานเฉยๆนะครับ เขาบอกมาไม่ค่อยเยอะ เราก็ต้องไปหาวิทยาทานอีกนิดนึง แต่สำหรับผมเนี่ยผมอาจจะรู้บางจุดเยอะกว่านี้นะครับ ผมก็ใจเพื่อนๆดูแค่ดูตามตำรานิดนึง เดี๋ยวผมจะเอาตำราที่หนักกว่านี้แน่นกว่านี้มาให้ดู ติดตามกันไปนะครับ ผมติดตามกันไปข้างหน้าไป มันต้องมีวันนั้นนะครับผม ติดตามไป มันต้องมีวันที่ เราจะได้เห็นแบบชัดเจนกว่าเดิม ภาพชัดความรู้ชัดความรู้เก่งเก่ง เราดูแล้วเราต้องเก่งครับ เหมือนเราเรียนหนังสืออะถ้าคนโง่ก็เรียนไม่เก่งนะถ้าคนฉลาดเขาก็ใฝ่รู้ใฝ่ใฝ่คิดใฝ่ฟังตอนเด็กเราก็อาจก็อาจจะนิสัยไม่ค่อยอยากจะอยากจะรู้อยากจะใส่ใจเท่าไหร่นะครับ แต่นี่เราโตแล้วนะครับผมการความคิดมันเปลี่ยนแปลงไป ความรู้เราก็บางอย่างเราก็อยากมีติดตัวไว้ ถ้ามีเราก็มาให้ อาจจะมาบอกเล็กๆน้อยๆนะครับผมนิดนึงอันในตัวผมก็ไม่ได้ว่าถือว่าตัวเองเก่งหรืออะไรนะครับ ก็แค่อยากมีอะไรเพื่อนๆดูเผื่อไม่มีอะไรดูก็มาดูผมได้ครับ ไม่เป็นไร ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ให้ผมด้วย ยอดติดตามคนตัวตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีครับผม ไม่ค่อยมีเพิ่มขึ้น ผมก็เลยไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีไอ้นี่กำลังใจที่จะทำนะครับ ถ้ามีคนติดตามขึ้นเนี่ยกำลังใจมันจะเยอะครับผมกำลังใจมันเยอะให้เราทำให้เราสู้ ก็อยากให้เพื่อนๆที่เข้ามารับชมเข้ามาดูนะครับ ก็กดติดตามกด Subscribe กด
Sao hồ chang.
อะไรด้วยนะครับผม จะได้มีกำลังใจสู้ต่อไปกับการทำคลิปของผมนะครับผม วันนี้นะครับ นี่นะครับผม หลวงพ่อสดนะครับผม เดี๋ยวจะให้ดูครับผม อ่า ดูตำหนินะครับผม ไม่รู้ว่าท่านให้มากี่ตำหนินะ เราเข้าไปดูข้างในกัน ยังไงก็ขอบคุณขอบใจนะครับที่เข้ามาดูกันนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม ก็กดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์อะไรมาบ้างก็ได้นะครับผม คอมเมนต์ยิ่งดีนะผมชอบนะครับก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันเข้ามา อยากให้ผมทำอะไรให้ดูบ้างก็ เอาเข้ามานะครับผม อนาคตแล้วผมอาจจะ ทำคลิปเกี่ยวกับไปการส่องพระเดินส่องพระนะครับผม แต่ตอนนี้ กล้องผมนะครับมันคือ ยังไม่ดีครับผมงบประมาณของการทำก็ ยังไม่โอเคนะ ก็อยากให้ทุกคนนะครับก็ รอรอไปก่อนนะครับอาจจะมีวันนั้นนะ ถ้าเราโอเคถ้าทุกอย่างมันโอเคลงตัวนะครับผม อยู่ไหนเนาะ หน้าพอผมพอสดเนาะ แป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งครับผมรอแป๊บหนึ่ง คุยกันไปครับผมคอมเมนต์เข้ามาทักทายกันก็ได้ครับผม อยากให้ดูเหรียญอะไร เอาไปจดจำไปใช้ หลวงพ่อคูณก็มีนะครับผม หลวงพ่อคูณ ที่อยู่ตรงหน้าก็ หลวงพ่อกลวยครับ สุตินุทโล ปากผมเป็นอะไรวะพูดพูดขัดขัดถือ อย่าอย่าว่าผมนะผมก็เป็นประมาณนี้แหละ วัดโคสิตารามนะครับจังหวัดชัยนาทนั่นนะครับ อ่ะเจอแล้วครับผม หลวงพ่อสด เจนุสโลวัดปากน้ำ เทียนครับผม อันนี้คือ คำ ต่างๆของนี่นะครับ นี่น่าจะเป็นเหรียญ เหรียญรุ่นแรกครับเนื้อทองแดง กระไหลทองพศสองห้าศูนย์ศูนย์ หน้าหลังนะครับผม อันนี้หนังสือผมผมเอามาเผยแผ่ให้ดูนะครับ ถ้าสนใจก็จะจำจำไว้ว่าเนี่ยของผู้สดรุ่นแรกเป็นแบบนี้ เนื้อทองแดงครับผม เนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับผมนะ จะเป็นเนื้อแบบนี้ แบบนี้ครับ นี่ครับผม องค์ที่นิยมนะครับผมนี่นี่ครับผม เหรียญภัตตาหารนะครับผม เนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับผมพศสองห้าศูนย์หนึ่ง นี่ก็คือหน้าหลัง ถวายภัตตาหารนะครับผม อันนี้เราดู มาถึงจุดจุดจุดสำคัญนะครับผมจุดนี้คือจุด เอ่อ นี่คือ รุ่นแรกเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับผมพศสองห้าศูนย์ศูนย์นะครับผม จุดตำหนิที่บอกที่เหรียญหูเหรียญนะครับผม หูเหรียญปั๊มในรู ไอเป็นเหรียญปั๊มหูในตัวโอ้อ่านผิดอ่านถูกเนาะ เป็นนักบรรยายไม่ได้แล้วเนี่ย เม็ดไฝ เป็นเม็ดคมชัดแก้มนะครับผมนี่จะมีเม็ดเม็ดไฝนะครับผม ผมดูผมดูตัวนึงบอกว่า ผมนึกว่าแกไม่มีไฟนะครับผม พื้นเหรียญบริเวณนี้มีเม็ดกากนะครับผม หนังสือเล่มนี้ก็ ให้มาก็ประมาณนี้นะครับผม หัวนอมีขีดเกิน ผ่านสระอี นะ จำไว้นะครับเพื่อนจำไว้ แคปรูปไว้ก็ได้แคปรูปแคปโทรศัพท์ผมไว้ก็ได้แล้วก็ไป ไปส่องไปอะไรดูเอา แคปแคปดูก่อนก็ได้ แคปเก็บไป ถ้าอยากเราจะถ้าเราอยากจะ ไปนี่ไปหาไปอะไรดูนะครับ นี่คือข้างหลังนะครับผมนะ ข้างหลังก็จะมีอยู่สามจุดที่บอกเด่นๆนะครับผม มีเส้นนูนใต้ หูเหรียญนะ เส้นนี้เห็นไหม เส้นใต้หูเหรียญ สระอา มีขีดเกิน ด้านบนนะครับผม นี่ขึ้นมานะครับ ขีดขึ้นมาอย่างนี้ เก็บไปได้ครับผมเก็บไปนิดๆหน่อยๆครับผมอาจจะไม่ลึกขนาดนั้นเดี๋ยววันหลังผมจะ มาพูดความลึกให้เยอะกว่านี้นะครับผม ความคมความอะไรให้หมดทุกอย่างนะครับผม แต่ผมไม่มีเหรียญแท้นะครับผมแต่ผมจะเอาเหรียญเก๊มา มาบอกให้แต่ผมจะชี้จุดให้ถูกต้องแค่นั้นเอง ตัวพอมีขีดเกินด้านล่าง สำหรับเหรียญรุ่นแรกนะครับเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับผมพศสองห้าศูนย์ศูนย์นะครับผม นี่ ที่ผมอยากให้ดูนะครับผม เหรียญพระทหารนะครับเนื้อเงินพศสองห้าศูนย์หนึ่ง <coughs> นี่จะมีประมาณ หก ห้าจุดนะครับผมหกจุดกับ ตัวตัดด้วยนะครับผม ตัวคอนะครับ มีขีดเกินด้านบนนะครับผมตัวคอนะ แสงนะไฟก็ส่อง นี่มันจะนี่นี่ครับนี่นี่นะครับเนี่ย ตัวคอมีขีดเกินด้านบนนะครับผม นี่ เม็ดไฝกลมนูน ที่ข้างแก้มนะครับผม นี่ครับผม ด้านหน้า ตัวรอมีขีดเกินหน้าด้านครับผมด้านหน้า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 พูดผิดพูดถูกกูเลยโอ้โน อย่าเพิ่งหัวเราะกัน นี่นะครับตัวรอนะครับผม ตัวรอมีขีดเกิน ด้านหน้า ตัวน้อหนู มีขีดเกินด้านล่างจำไว้นะครับผมแคปรูปไว้ก็ได้เนี่ยจำไว้เนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวรอ อ่ามีขีดเกิน มีเส้นขีดเกินที่ ที่หัวตาอ่ามีเส้นขีดเกินที่หัวตานะครับนี่ครับ นี่เห็นไหมครับ แคปดูไป หนังสือเล่มนี้บอกได้เยอะอยู่ครับผม บอกได้เยอะ เพื่อนๆก็สังเกตที่ เส้นด้วยนะครับผมผมเคยบอกกับคลิปผ่านๆมาผมจะบอกคลิป สังเกตว่าเหรียญแท้นะครับให้เราสังเกตเส้นเยอะให้เยอะที่สุด สังเกตเส้นสังเกตอะไรด้วยนี่นี่เห็นไหมเส้น เส้นเส้นจะเส้นจะเยอะหน่อยนะครับ สังเกตให้ครบทุกจุดแคปรูปไว้แล้วก็จำไป ในหนังสือที่นี้ครับ นี่คือด้านหลังนะครับผม เหรียญพระตาหารเนื้อเงินพศสองห้าศูนย์หนึ่ง อ่ะดูดูข้างหลังก่อนให้ชัดนะครับ แล้วค่อยนี่ครับ ดูหน้าเต็มด้านหลังก่อนนะครับ เนื้อปิ้นรอบขอบหู ของเหรียญนะครับหนึ่ง มีจุดไข่ปลาเล็ก ตรงกลางนี่ตรงกลางของตัวนี้นะครับจะมีจุดไข่ปลาเห็นไหมครับ นี่นะครับ มีเส้นขนแมวบางๆบริเวณนี้นี่นี่นี่บริเวณนี้จะมีเส้นขนแมว ให้ดูนะครับ มีขีดเกินด้านหน้า ขีดเกินด้านหน้าเนี่ยตัวตัวยันนะครับหยักออกมาครับเห็นไหม หรือว่าตรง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  ตรงขีดเกินตรงนี้แหละสังเกตเอา มีขีดเกินจดสระอีนี่ ขีดเกินจนโอ้นี่ไงครับ ปอปลาชนเลยครับแล้วก็ สระอีแตกๆหน่อยนะ ดูกันไว้จำๆกันไว้นะครับผมก่อนนี้ ลักษณะการปั๊มตัดขอบ จำครับผม จำชัดๆแคปรูปไว้แล้วก็ไปศึกษาดูนะครับผม อ่า สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับผมขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผม กับเหรียญภัตตาหารนะครับเนื้อเนื้อเงินนะครับผมพศสองห้าศูนย์หนึ่งนะครับผม หลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับผม นี่นะครับผม หลวงพ่อสดวัดปากน้ำกรุงเทพนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผม อย่าลืมกด subscribe กดติดตามด้วยนะครับผม วันต่อไปผมจะเอาหลวงพ่อองค์ไหนไม่ดูนะครับผม เอาเป็นว่าคลิปต่อไปผมเอาหลวงพ่อคูณนะหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับผม เหรียญหายากเหรียญอะไรต่างๆนะครับผม ดูทุกตำหนินะครับผม ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผมอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ